สุดยอด อืม โอ้โหดูดิ กระดูกอ่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็อย่าลืมกดติดตามผม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดใจร้ายมากๆเลยอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ เป็นเมนูที่แบบ เฮ็ดโดนเฮ็ดนาน โอ้ กว่าสิเตรียมวัตถุดิบกว่าสิเฮ็ดแล้วเนาะครับผม ก็เฮ็ดแล้วอ่ะแฟนมาพอดีเลย โอ้ สวยงามเลยครับผม
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
มากินด้วยกัน <laughs> จังหวะดีมากๆเลย ผมทำแบบบาร์บีคิวเนาะ บาร์บีคิวสไตล์ของผมสูตรของผมก็คือว่านี่ มีอ่าซอส ซอสสูตรพิเศษ มันก็จะออกแบบมีกลิ่น smoke หน่อยนะ แต่ smoke ในสไตล์ของผมก็คือว่าให้มันมีกลิ่นไม่ไหม้ มันไม่ได้แบบ smoke แบบเปลือกไม้ original แล้วก็มีปาปริก้าครับผม มา ผมจะโรยนะ นี่ โรยซะหน่อยนะเพื่อนๆ นี่ปาปริก้า ผงปาปริก้าให้มันมีกลิ่น อ่า แล้วก็นี่ครับผม ข้าวสวย ผมจะมาเปิดมือเด้อ กินแบบสไตล์มูมมามนะ สไตล์มูมมาม อี พี สิบสาม น่าจะสิบสามแหละ สิบสามนี่แหละมั้ง เพราะผมห่างหายกับ อี พี นี้ไปนานมาก ผมเปิดตัวก็เพราะผมกินมูมมามเนี่ยแหละเพื่อนๆ ก็ห่างหายไปนานมากเลยนะ อืม มามา มากินด้วยกัน เดี๋ยวจะให้แฟนมานั่งเล็มให้ล้างมือ อ้วนล้างมือเลยนะอ้วน อ้วน เออ โอเค มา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 กินด้วยกันครับผม ขออนุญาตเปิดมือนะ ร้อนว่ะ สุดยอด เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆคงเห็นอยู่แล้วแหละ มันเป็นซี่โครงกระดูกอ่อนเว้ย ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจและคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมครับ ดูสิเพื่อนๆ กระดูกอ่อน นะ ดูไฟดิ ไฟดีปะ ไฟมันหันไปทางไหน พอดีไหม
อืม
นี่ครับทุกคน ชิมคำแรก อืม อืม สุดยอด
มันไม่เปิดพัดลมอ่ะ
เดี๋ยวเสียงมันจะเข้า <laughs> เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าทุกคน แฟนบอกว่าทำไมไม่เปิดพัดลม อืม อร่อย ก็ซื้อตามร้านนะ ห้าร้อยไม่อยู่ครับผม อันนี้โลครึ่งนะครับทุกคน แบบ ได้ไปทำขายนะ เพอร์เฟกต์ครับผม
อยากชิมอ่ะ
ก็กินสิ กินเลย อืม กินด้วยกัน
มือปีศาจ มือปีศาจมาอีกแล้ว
อยากให้ตัวเองมาถ่ายด้วยกันด้วยซ้ำยอดวิวมันจะได้ไม่ตาย จะได้อยู่ที่เดิม นี่นะทุกคน ข้นๆ อืม อืม อร่อย อืม ผมลืมไปเลย มันเป็น อี พี มูมมามนี่หว่า อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
มากินด้วยกัน อันนี้แบ่งไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถ่ายเท่าที่มี อืม เพื่อนๆคงไม่ว่านะ แบ่งให้แฟนกินด้วย
ไม่เป็นไรกินไปก่อน
ไม่เอา
เหลือค่อยกิน
ว่าน มันจะไม่เหลือ เพื่อนๆ เห็นไหม ทะเลาะกันอย่างนี้ตลอดแล้วครับผม ให้แฟนแบ่งไปครับผม แล้วก็ตักข้าวไป มามา มากินด้วยกัน อี พี มูมมาม อืม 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 มันต้องทำแบบนี้นะ เอาไป กับข้าวอ่ะ ว้าว มันจุยซี่มากเลยทุกคน อู้มันเดียง เกือบไม่ได้กินนะทุกคน ข้างหลังเป็นยังไงเหรอ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ โอ้สุดยอด อืม โอ้โหดูดิ กระดูกอ่อน เอาลายนี้ให้เพื่อนๆดูดีกว่า จะได้สวยๆ เหงื่อแตกนะทุกคน มันต้องมูมมาม ฝรั่งเลย เหงื่อเหงื่อแตกว่ะเพื่อนเพื่อน เห็นไหม แฟนเห็นมือเลอะครับผมก็เลยเช็ดเหงื่อให้ <laughs> ว้าวขอบคุณครับ
ไม่เห็นหม้อเลย
ดูเด็กทุกคน ขาวๆนี่คือกระดูกอ่อนนะ น้ำซอสอร่อยไหม
อืม อร่อย
ทำขายได้เลยเนาะ อืม อืม ผมไม่เปิดพัดลมทุกคนมันเลยร้อนไม่เปิดแอร์ด้วยเพราะเสียงแอร์มันดัง เป็นคลิปที่นานเลยนะ ต้องเลอะๆอย่างนี้แหละ ถึงแซ่บ บ้า ใครเคยกินบาร์บีคิว หมูเม้นมาบอกไว้นะเพื่อนๆ มันเปื่อยหมดแล้วอ่ะเห็นไหม ร่อนออกหมดเลย ว้า อ้วนเอาไปอีกนะ จุกใจ เชื่อไหม ว่าเขาทำคลิปตั้งแต่ตอนไหน สิบโมง ได้ถ่ายบ่ายห้า กว่าจะได้แต่ละคลิป
เพื่อตัดต่ออีก
อืมใช่ กว่าจะต่ออีก ก็นี่นะครับผมกว่าจะได้แต่ละคลิป อร่อยว่ะ มูมมาม หอมไม่ไหม้ด้วยนะ เรียกว่าหอมสโมก หอมควัน อืม
มันอร่อยอ่ะ
อืม ขาวขาว อืม อืม ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไร ขอคนละหนึ่งเมนูนะครับทุกคน เม้นกันมาบอกหน่อย จัดไป อือโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เพียงพอแค่นี้นะ เดี๋ยวกันคลิปหน้า <laughs> ฝาก อี พี มูมมาม อี พี สิบสามมาด้วย หมูบาร์บีคิว